โอ้เขาทำใหม่อย่างสวย ว้ายเอาป่าเดินไปตรงป้ายเลยลูก นู่นนะ
เดินไปตรงนู้นตรงป้ายอ่างเก็บน้ำดอกกรายเลย โอเค เอ้าโดดไหม โดดไหม อ๋อหมวกหลุดโอเค เออเขามีป้ายอ่างเก็บน้ำดอกกาย โครงการชลประทานระยอง โอ้ยตรงนี้เย็นนะเด็ก ตรงนี้นะลมมันพัด มามามุดนี่กัน นี่ไงมันสูงอยู่นะ ดูน้ำ เอาน้ำเยอะด้วย เออเดี๋ยวน้ำก็ล้นอีก มืดฝนมาแล้วฝนจะตกไหม สะพานอยู่ใช่ไหม อืมเออ เออวาย เอาติกก็ช่วยพ่อเดี๋ยวพ่อตก เอาไม้ยื่นให้พ่อ ต้องต้องลงไปเอาไม้อยู่นู่น โอ้ยฟ้าร้อง อืม ไปเราไปหาแม่ดีกว่า อืม ไปดูแกะอีกเหรอ เอาให้หา
เอาลง ลงเป็นไหม ค่อยๆเหยียบ ค่อยๆเหยียบเดี๋ยวลื่น อ่าลงลงลองก้าวลง ลงได้ <laughs> เอาแล้วลงไม่เป็นแล้วครับเนี่ย ลงไม่ได้ไม่ได้ไปดูแกะแล้วครับเนี่ย อ่าลงมา ลงเหมือนขึ้นไงตอนขึ้นขึ้นยังไง เออนั่นแหละ ก้าวดิ ก้าว เออ นั่นแหละเออ เกือบโลนโอ้โห อืมแม่ยืนดูอยู่นะแม่ยืนลุ้นอยู่ข้ามได้ไหมเอาไปเดินไปลูก ฝนตกแล้ว